สวัสดีครับ สมาชิกพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง เป็นพระที่ พ่อใหญ่มหาเคยนำมา ลงไว้แล้วนะครับ เพื่อนสมาชิกถามมา เป็นพระยุคโบราณ ยุคต้นๆเป็นยุคชาวบ้านนะครับ นำมาให้เพื่อนได้ดู กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ องค์นี้เคยนำมาลงไว้แล้วนะเพื่อนสมาชิกเหล็กไหล ไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวง แล้วก็เม็ดหยก อยู่ในองค์นี้มีครบนะครับ ไม่เหล็กดูดติดนะครับองค์นี้ ถ้าใครอยากจะทราบเรื่องราว โดยละเอียด เพื่อนสมาชิก เสิร์ชดู ข้อมูลเก่าๆคลิปเก่าๆในช่องมหาส่องพระบ้านได้นะครับ เรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้หมดแล้วนะครับ วันนี้เพียงว่าเอามา ตอบคำถามนะ พ่อใหญ่มหาไม่ได้เขียน ตอบคอมเมนต์ท่านด้วยตัวอักษรนะ สายตาไม่ค่อยดีนะครับ เป็นคนยุค เก้าสิบ นะพ่อใหญ่มหานะครับ จันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่มีโอกาสได้ อ่านคลิป ในคอมเมนต์ที่เพื่อนสมาชิกถามไถ่มา พอมาวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่มีเวลาก็เลยมาอ่านก็เจอก็เลยนำมาลงให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับดูด้านหน้า เราก็จะมาดูด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างนี่ ท่านก็จะไม่ตรงเลยทีเดียวคดงอ โยไปด้านหน้าเล็กน้อยนะครับองค์นี้ เนี่ยดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นไงครับนี่ โหด้านหลังนี่แบบ ดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะองค์เนี้ยเพื่อนสมาชิกนี่ดูด้านข้าง ดูด้านหน้า เมื่อเพื่อนสมาชิกเห็นเต็มองค์อย่างนี้แล้วนี่จะให้ดู ผ่านกล้องผ่านเลน เลยนะครับแล้วก็มาพิจารณาไปด้วยกันว่า พิมพ์ใหญ่โยองค์ชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไงนะเพื่อนสมาชิก เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ พระมหาก็นำพระบ้านๆนะ ที่เพื่อนสมาชิกแต่ละท่าน ถามมานี่แหละครับมาลงให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยเรามาดู ว่า พิมพ์ใหญ่โยยุคชาวบ้านเป็นเช่นไรนะครับนี่ ที่เราเห็นเนี่ยนี่คือเกศนะครับ เกศท่านเนี่ยสะบัดพลิ้วเลยนะครับ คนโบราณยุคโบราณเขาเรียกว่า ตกท้องช้างนะเพื่อนสมาชิกนี่เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่า เกศท่านนี่ยุบไปหาพื้นพระนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ยุบ ยูลงไป พื้นพระแล้วก็สะบัดเห็นไหมครับโค้งงอ องค์เนี้ย เรียกว่า พาดผ่านซุ้มระฆังนะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย เกศท่านนะ องค์นี้คลาสสิกมากนะครับ ที่พระมหาบอกมีทั้งเม็ดหยกนะนี่คือเม็ดหยกนะ สีเขียวเพื่อนสมาชิกเห็นใช่ไหมครับนี่ สีเขียวแล้วก็เราก็จะเห็นเนี่ยเม็ด เหล็กไหลเงินยวงนะ เหล็กไหลเงินยวง เม็ดตรงนี้นะครับเนี่ยที่พ่อใหญ่มหาชี้ เนี่ยเรามาดู เห็นไหมครับพระพักตร์ท่านนี่ งดงามนะองค์เนี้ย พระพักตร์นี่กลมเป็นผลมะตูมเลยนะครับที่เราเห็นเป็นเม็ดกลมๆตรงนี้ก็ เหล็กไหลเงินยวงนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะ เราก็จะเห็นพระสอนี่ เป็นลำเลยนะครับ เพื่อนสมาชิก ดู ลักษณะ เนื้อด้านใน แขนตรงนี้ จะม้วนเข้าไปด้านในนะครับ ม้วนเข้าไปด้านในเขียวๆเนี่ยก็เม็ดหยกนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ที่พ่อใหญ่มหาเอามาชี้เนี่ยคือเม็ดหยกนะครับ เราดูแบบไกลๆกันแล้วเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ เหล็กไหลเงินยวงนะครับ โบราณท่านเรียกว่าขาวงาช้างนี่แหละครับ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเห็นเม็ดหยกไหมครับ เขียวเขียว นะครับเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกครบนะครับเนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เห็นไหมครับเขียวเขียวเนี่ย หลายเม็ดนะครับแล้วก็ดูเนื้อ เนี่ยเนื้อ เม็ดแดงเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดพระธาตุ เหล็กไหลเงินยวง งดงาม เราจะเห็น ด้านในซุ้มระฆังนะเห็นไหมครับ เราจะเห็นด้านในซุ้มระฆังนี่ เนื้อเขาจะม้วนเข้าไปเลยนะเพื่อนสมาชิก องค์เนี้ยสองร้อยปีนะครับเป็นพระยุคต้น ยุคกลางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปียุคปลายหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ ยุคชาวบ้านนี่สองร้อยปีเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราดู ดูวัตถุโบราณหนึ่งชิ้นเนี่ย ร้อยปี สองร้อยปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีควร ควรจะเป็นแบบไหนนะครับ ที่พระมหาบอก เบื้องต้นว่าเนี่ย เนื้อด้านในเนี่ยเขาจะม้วนเข้าไปด้านในอย่างนี้นะครับ เนื้อด้านในแขนเห็นไหมครับนี่ม้วนเข้าไป องค์นี้งาม งามแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ยงามแบบธรรมชาติ โบราณท่านว่ายุบเย้าเว้าแหว่งนะครับนี่ ศิลปะความงามวัดระฆังยุคต้นเนี่ย ก็จะไม่เหมือนช่างหลวงอย่างที่เราคิดหรอกครับ ช่างหลวงนี่ก็ธรรมดาเลยครับ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเราก็คือคนที่เรียนช่างมานี่ฝีมือเขาก็จะสวยงามนะ จึงเรียกว่าช่างหลวงถ้าชาวบ้านสมัยก่อนเขาไม่ได้เรียนหนังสือเขาก็ สืบต่อจาก พ่อก็มา สืบทอดจากปู่นะ อย่างมาลูกลูกก็ สืบทอดต่อๆกันมา เรียกว่าฝีมือชาวบ้านนะ งามระดับนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ เรามองเป็นศิลปะแบบชาวบ้านนะก็จะมาเทียบกับคนที่เขาเรียนช่างมามันก็ ยังไงอยู่ใช่ไหมเพื่อนสมาชิกแล้วก็จินตนาการภาพอย่างนั้นแหละครับ เราจะไปเทียบว่ายุคของช่างหลวงกับยุคชาวบ้านนี่สวยไม่สวยยังไงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าสวยคนละอย่างมองคนละแบบนะ เราเห็น เหล็กไหล เงินยวงไหมครับเนี่ยนี่นะ เนี่ยแต่ละจุด ดูเนื้อดูผิว แล้วเราก็ไม่ต้องไปเทียบกับกลุ่มที่เขาขายพระกันนะเพื่อนสมาชิก คือเขา พูดวลีดังว่า ผิดพิมพ์อย่างเงี้ย ผิดพิมพ์ ก็คนละพิมพ์คนละเนื้อที่เขาเล่น พิมพ์เนื้อที่เขาเล่นซื้อขายกันก็แบบนั้นแหละถ้าเราอยากซื้ออยากขายแบบเขาก็ต้องไปหาเนื้อพิมพ์แบบเขานะ ผิดเนื้อผิดพิมพ์ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้เป็นพระแท้พระแท้ก็ไม่จำเป็นต้องขายได้เสมอไปนะ พระมหาก็จะย้ำอยู่แบบนี้อยู่เสมอนะ เพื่อสมาชิกดูดูเม็ด เม็ดหยกนะ เราพูดแบบนี้ก็ ให้เราได้ศึกษา พระ แท้สะสมพระแท้ตามตำราจริงๆนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับดู ดูหลุม ดูรอยปริดูรอยแตกดูรอยแยกนะ เนี่ยด้านข้างก็ปริ ปริออกแตกออกเนี่ยด้านข้างเห็นไหมครับนี่ องค์เนี้ยเม็ดเม็ดหยกเนี่ยเยอะนะครับเนี่ยนี่ก็เม็ดหยกนะเพื่อนสมาชิก อันนี้ก็เม็ดหยกนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นเป็น เหล็กไหล เงินยวง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ดูผิวเขานะครับ เนี่ยดูพื้นผิว ดูพื้นผิวดูความงาม รอยหนอนด้นรอยปูไต่นี่ครบนะครับองค์นี้ ด้านหลังพระแท้เนี่ยควรจะเป็นอย่างนี้แหละครับเราเห็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า นี่คือเม็ดแดงนะครับเนี่ยเม็ดแดงนี่คือเม็ดพระธาตุนะเนี่ย เพื่อนสมาชิกดูนี่นะเรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับ เราก็จะเห็นหลุม หลุมเล็กหลุมน้อยอย่างนี้เหมือน สีชาเนี่ย นี่แหละเรียกว่าคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ เขียวๆนี่ก็คือเศษของเม็ดหยก รอยปูไต่เห็นไหมครับเนี่ย ก็เรียกว่ารอยปูไต่ เราดู ด้านหน้าด้านหลังมาดูด้านข้างกันนะ นี่คือด้านข้างนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นเม็ด เม็ดแดงเห็นไหมครับนี่เม็ดแดงนะครับนี่ พระซุ้มกอกำแพงนะครับ องค์นี้ถ้าเราไปใส่กรอบ กรอบทองฝังเพชรโชว์ นอกเสื้อหน่อยนี่โอ้โหแบบสวยนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ ศิลปะความงาม นี่เม็ดดำนะนี่เม็ดดำเห็นไหมครับนี่เม็ดดำ เนี่ยเม็ดดำนี่เม็ดแดงนะครับ นี่เม็ดแดงเห็นไหมครับนี่เม็ดแดงเนี่ยเม็ดแดงนะ เม็ดดำแล้วก็เม็ดหยกเห็นไหมครับนี่ เนี่ยเห็นไหมครับเม็ดแดงโอ้โหงดงาม นี่ก็เม็ดหยก เนื้อหยกฝังอยู่ด้านในนะองค์เนี้ย หยกเยอะนะครับ แล้วก็ทองคำนะครบนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี้ย เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือเม็ดทองคำ เม็ดหยกนะ เม็ดหยก เม็ดทองคำ เม็ดแดงนะเนี่ยเม็ดแดงแล้วก็มีเหล็กไหลเงินยวงนะครับองค์นี้ เป็นองค์ประจำกายของพ่อใหญ่มหาอยู่หลายปีนะครับองค์นี้ นี่ นี่เป็นเม็ด เป็นเม็ดพระธาตุนะเพื่อนสมาชิกเม็ดพระธาตุเนี่ย คลาสสิกมากเนี่ยเห็นไหมครับ เม็ดเม็ดหยกนี่หลายเม็ดนะแล้วก็เม็ดทองคำเนี่ยเท่ากับ เม็ด เรียกว่าเม็ดถั่วเขียวเลยนะเม็ดทองคำเนี่ย เพื่อนสมาชิกท่านใดมีสมเด็จวัดระฆัง เม็ดทองคำอย่างเงี้ยรักษาไว้ให้ดีนะพ่อใหญ่มหานี่มีอยู่หลายองค์นะที่มีเม็ดทองคำเนี่ย พ่อใหญ่มหาเนี่ยจะไม่เกี่ยงเรื่องราคาเลยนะขอให้เห็นเม็ดทองคำนี่ชอบนะ เป็นความชอบส่วนตัวนี่ก็ เม็ด หยกนะ เดี๋ยวมีโอกาสถัดไปก็จะเอาองค์ที่มีเม็ดทองคำมาให้ดูนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับลักษณะการปาด นี่คือด้านหน้านะ ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังอย่างนี้นะครับนี่ ลักษณะ การโยของ คลื่นการปาด ของเนื้อพระก็จะให้เห็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่เรามาดูด้านข้างกันนี่ก็ เม็ด นี่เราเห็นเป็นเม็ด เม็ดแดงนะ เนี่ยพระซุ้มก่อกำแพง เนี่ยงาม คลาสสิก องค์นี้มีเม็ดหยกเยอะมากเลยนะเพื่อนสมาชิกไม่ต่ำกว่า สิบสี่ สิบห้า เม็ดนะองค์เนี้ย นี่ก็เม็ดหยกนะ ยุคชาวบ้านเนี่ย ยุคแรกๆเนี่ยโบราณท่านก็ว่านะเพื่อนสมาชิก คือท่านเอาพระสมกอ กำแพงนี่มา บดเนี่ยเป็นเรื่องจริง ยุคต้นๆนี่เม็ดแดงก็จะเยอะนะเม็ดทองคำก็จะเยอะเม็ดหยกก็จะเยอะนะถ้าใครมีพระสมเด็จยุคต้นๆนี่ลองส่องสังเกตให้ดีๆนะ ท่านจะเห็นเม็ดทองคำเม็ดแดงเม็ดหยกเยอะแต่พอมาในยุคกลางยุคปลายเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเท่าไหร่เพราะได้หมดไปแล้ว ยุคต้นๆเราจะเห็นเยอะนะเพื่อนสมาชิกนี่ นี่คือความงามของท่านนะครับ องค์นี้เม็ดแดงก็เยอะนะเม็ดหยกก็เยอะเม็ดทองคำมีหนึ่งเม็ดนะแล้วก็เหล็กไหลเงินยวงอีกนะองค์เนี้ยเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนี่นะครับ เม็ดหยกนะเนี่ยเหล็กไหลเงินยวงนี่นะครับ เหล็กไหลเงินยวงก็มีมีเยอะนะเนี่ยเม็ดดำก็เยอะนี่ก็เห็นเม็ดดำนะเหล็ก เหล็กไหลเราเรียกว่า เพชรหน้าทั่งนั่นแหละครับหรือ เหล็กไหลไผ่ดำเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมครับ หลายเม็ดนะครับองค์นี้ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะดูความงาม งามมากนี่เห็นไหมครับ เหล็กไหลเงินยวง เพชรหน้าทั่งนี่ครบนะองค์นี้ เรามาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดดูแล้วถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ